น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ หนูชื่อ นาลีวิไลศักดิ์ชื่อทางธรรมกล้าสู่ศีล ก็ในอดีตก็รับข้าราชการครูค่ะ ตอนนี้ก็ลาออกแล้วค่ะ ตอนนี้อาชีพเป็นจิตอาสาค่ะ <laughs> เป็นชาวนาอยู่ค่ะช่วงนี้ค่ะ <laughs> ก็ ตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาวิชาราม หลักสูตร7 ปี แล้วก็อยู่ปีสั้นปีที่3ค่ะ วันนี้ก็จะมาขอสอบ เรียนสั้นค่ะ <laughs> ก็จะขอโอกาสมาส่งการบ้านค่ะ คือ หนูก็ รอบนี้ก็เป็นรอบที่เข้ามาอยู่กับหมู่กลุ่มเต็มตัวค่ะ เพราะว่าหนูก็มาคบคุณกับแพทย์วิถีธรรมหลายปี แต่ยังไม่ได้เคลื่อนเข้ามาเพราะว่ามีภารกิจทั้งโลกค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ลาออกจากข้าราชการแล้ว ก็ตัดสินใจว่าพาเด็กมาอยู่กับ แพทย์วิถีธรรมค่ะ แล้วก็ มาตอนแรกก็มาอยู่บ้านลาดได้ ประมาณสัปดาห์กว่าค่ะ แล้วก็ <laughs> แล้วหลังจากนั้นก็อาจารย์ก็พาพี่น้องมาส่วนหนึ่ง มาที่สวนป่านาบุญหนึ่งค่ะ แล้วก็มาแวะที่สวนป่านาบุญสี่แล้วก็ ครูก็ให้นักเรียนวิชารามมาด้วยค่ะ แล้วก็เราก็เป็นผู้ปกครองนักเรียนวิชาราม ครูก็ให้เราไปดูแลนัก เด็กอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว พอเรามาตอนแรกอ่ะเราก็ ถามครูว่าเราต้องเตรียมอะไรไปไหมครูบอกว่าจะไปนอนค้างหนึ่งคืน แล้วก็บอกเด็กว่างั้นเราจะได้เตรียมเสื้อผ้าไปเผื่อคนละชุดนะ เราจะไปนอนค้างที่สวนสี่ และพวกเราก็ไม่ได้เตรียมอะไรกันค่ะ ก็เตรียมมาประมาณนั้นค่ะ แล้วพอมาถึงสวนสี่ มาลงรถค่ะ มาเห็นสภาพ แวดล้อมทั้งหมดที่สวนสีลงรถปุ๊บอยากกลับบ้านเลยค่ะครู <laughs> สภาพตอนนั้น <laughs> กิเลสมันบอกว่าถ้ามีคนพาเรากลับ ถ้ามีคนพาเรากลับบ้านหรือว่ากลับบ้านลาดนะเรากลับเลยนะตอนนี้อ่ะคือพี่น้องมากันเยอะกะมาด้วยกัน4 คันรถค่ะ แล้วก็เต็มศาลาเลยค่ะ แล้วก็ฝนก็ตกด้วย แล้วมันก็แฉะด้วยค่ะ แล้วก็มันก็ <laughs> มันไม่ได้อยากอยู่ค่ะ แต่ วันที่เรามาเป็นวันที่15 เดือนมิถุนายนนี่แหละ แล้วพอวันที่16วันถัดมาอาจารย์ก็พาพวกเราไปทำกสิกรรม และทีนี้เราก็ไปเห็น พื้นที่ส่วนสี่โอ้มันกว้างใหญ่ เรายังเห็นไม่หมดนะ ตอนนี้เราก็อยู่มาหลายวันแล้วเรายังไปไม่ทั่วเลยว่ามันเท่าไหร่เท่าไหร่ รู้แต่ว่ามันเยอะ แล้วก็พื้นที่นาพื้นที่ที่เราทำกินอ่ะมันเยอะ แล้วก็หน้างานมันมีที่ เราจะต้องได้บำเพ็ญหลากหลายอะค่ะ และ พี่น้องก็มากันเยอะตอนนั้นเราก็เรา คิดว่าถ้าเราอยู่ที่สวนสีนี้เราจะมีโอกาสที่จะได้บำเพ็ญนะคะที่จะได้ช่วยครูบ่าวช่วยอานายทำงานอย่างเงี้ยค่ะเราเห็นว่ามันมีอะไรที่ดีๆที่เราจะได้บำเพ็ญแต่ถ้าเรากลับไปบ้านลาดอ่ะ อาจารย์ก็บอกแล้วว่ามันอะไรอะไรมันก็ลงตัวไปหมดแล้วการทำกสิกรรมมันก็ลงตัวมีแต่ไข่นำเข้าไข่นำออกมันไม่ได้จะมีอะไรนักหนาคือที่สวนฉีมันจะเป็นแหล่งอาหารของพวกเราอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดว่า เพื่อนที่มาด้วยกันนะคะน่าจะคิดว่าจะช่วยกันทำงานที่สวนสีอันนี้เป็นเราคิดเองเออเองค่ะแล้วพอ อาจารย์พาพี่น้องกลับบ้านช่วงตอนเย็นวันที่16อะค่ะแล้วพี่น้องก็เตรียมตัวกันกลับแล้วเราก็ไปถามเพื่อนค่ะว่าถาม พี่น้องท่านนี้ก็ว่าจะกลับพี่น้องท่านนั้นก็ว่าจะกลับเอาแล้วใครจะอยู่กับเราอ่ะเราก็ดิ้นรนค่ะเราก็ไปขอเพื่อนค่ะขอเพื่อนว่าเฮ้ยช่วยอยู่กับเราได้ไหมเรายังไม่อยากกลับอ่ะคือที่นี่อ่ะมันมีพื้นที่ที่เราต้องทำกินแล้วก็เราจะมีโอกาสได้บำเพ็ญเยอะแยะ ขอคนน้นคนนั้นก็ไม่อยู่กับเราขอคนนั้นก็ไม่อยู่กับเราขอ คนที่เราขอตั้งหลายคนไม่มีใครอยู่กับเราสักคนเลยค่ะแล้วเราก็เลยอกหักอกพังค่ะเพราะว่าเราอ่ะชอบที่จะมีเพื่อนเยอะๆค่ะชอบที่จะอยู่กับเพื่อนเยอะๆแต่ พอตอนเย็นพี่น้องก็กลับกัน2รถตู้ค่ะกลับกันเยอะเลยยังเหลือน้อยคนค่ะแล้วโอ้โหครูมันเป็น <laughs> ความทุกข์ที่แบบน้ำตาไหลเลยค่ะครู <laughs> ตอนเรามาพูดตอนนี้มันยิ้มแต่ว่าตอนนั้นมันไม่ได้ยิ้มแบบนี้นะคือมันทุกข์มากเลยค่ะเพราะว่า อันสภาพที่ส่วนฉี่ที่เราไปเห็นมันไม่ได้อยู่ในภพเราเลยมันทั้งเปียกทั้งแฉะทั้งครัวทั้งอะไรทำไมทุกอย่างทั้งที่เราพูดได้ทั้งที่เราพูดไม่ได้ มันไม่ได้ดังใจเราสักอย่างเลยมันทุกข์มากเลยค่ะแล้วก็ ทุกข์จนน้ำตาไหลค่ะแล้วทีนี้มันก็กิเลสมันก็อยากกลับค่ะ แล้วก็เราก็ทำใจค่ะว่า ถ้าเรากลับไปบ้านลาดนี่มันดียังไงแล้วถ้าเราอยู่มันดียังไงคือถ้าเรากลับไปบ้านลาดอ่ะเราก็มีแต่ตื่นเช้ามาก็ไปเข้าครัวแล้วก็ทำกับข้าวเสร็จก็กินกินเสร็จก็ไปเล่นตรงโน้นตรงนี้ แล้วก็ไปฟังธรรมะแล้ว ก็มากินอย่างนี้ค่ะแล้วก็มันก็ไม่ได้มีหน้างานอะไรที่แบบต้องรีบร้อนทำอะค่ะอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเราอยู่สวนเสียมันเป็นพื้นที่ที่ขาดแคลนคนแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นที่ต้องผลิตแหล่งอาหารค่ะแล้ว มันน่าจะอยู่ตรงนี้น่าจะได้ประโยชน์กว่าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมัน ก็มีใจที่อยากอยู่นิดนึงแต่ว่ามันก็ยังอยากกลับอยู่มันก็ยังทุกข์ใจอยู่ครับกับ เหตุการณ์ที่มันเห็นแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจอะค่ะแล้วทีนี้ พอวันถัดมาวันที่18อะค่ะ มีนักเรียนวิชารามที่จะต้องกลับไปบ้านลาด2คน พอเราได้ยินข่าวกิเลสมันหูผึ่งเลยค่ะกิเลสมันบอกว่าให้เราอ่ะ รีบเก็บกระเป๋าจะกลับพร้อมน้องๆอะค่ะแล้วเราก็มาตรวจใจว่าเฮ้ยเราจะกลับจริงไหมถ้าเรากลับแล้วมันจะดีไหม ก็มาตรวจใจคือมันก็มีอยากกลับประมาณ 40% ไม่อยากกลับประมาณ 60% ค่ะแล้วที่มันอยากกลับอ่ะมันอยากกลับไปอยู่บ้านลาดแบบอะไรอะไรมันก็ได้ดั่งใจแต่ที่อยากอยู่อ่ะอยากอยู่เพราะว่า มันถ้าเรากลับไปอ่ะมันรู้สึกน่าอายค่ะครูเหมือนกับว่าเราอ่ะเป็นเด็ก ที่ขี้เกียจแล้วเวลาที่พ่อแม่พาทำอะไรแล้วเราลบๆเลี่ยงๆค่ะแล้วไม่อยากทำอย่างนี้ค่ะแล้วก็ เราก็ตั้งใจตั้งแต่อยู่บ้านแล้วลาออกจากข้าราชการนะแล้วก็พาลูกมาด้วยนะมาอยู่กับแพทย์วิถีธรรมแล้วจะมาทำความดีจะมาทำกุศลนะแต่เราจะไปหลบๆเลี่ยงๆอยู่บ้านลาดและไม่เอาภาระไม่ช่วยพี่น้องทำกสิกรรมไม่ช่วยพี่น้องบำเพ็ญนี่มันจะใช่ไหมเนี่ยมันรู้สึก น่าอายค่ะมันไม่กล้าจะกลับบ้านไม่กล้าจะกลับไปที่บ้านลาดค่ะเพราะว่า โดยปกติแล้วเราตั้งแต่เด็กเราก็เป็นคนที่กตัญญูต่อพ่อแม่ค่ะเวลาพ่อแม่พาทำอะไรเราก็ขี้เกียจทำนะแต่ว่าเราสงสารพ่อแม่ทำงานหนักเราก็เลยช่วยทำค่ะแล้วรอบนี้ก็เหมือนกันเราก็รู้สึกว่า มันไม่กล้าจะกลับเพราะว่า มันรู้สึกว่าถ้าเรากลับแล้วมันน่าอายค่ะว่าเราอะหลบหลบเลี่ยงเลี่ยงงานอย่างนี้ค่ะ แล้วมันก็ยังทุกข์ใจอยู่นะมันก็ยังไม่โล่งแต่พอตอนกลางคืนวันที่18ก็ได้ยินข่าวว่า พี่พลกับอากอบอะค่ะ ถูกเรียกกลับไปบ้านลาดแล้วก็พี่พลกับอากอบก็จะขับรถออกจากสวนสีกลับไปบ้านลาดกิเลสมันหูพึ่งอีกรอบนึงค่ะมันบอกว่าให้เราอ่ะรีบเก็บกระเป๋าตั้งแต่คืนนั้นแหละแล้วก็พรุ่งนี้จะรีบขึ้นรถพ่อพลกลัวจะไม่ทันอย่างนี้ค่ะ <laughs> แล้วกิเลสมันบอกว่าเฮ้ยมันสะดวกมากเลยนะเราไม่ต้องหารถไม่ต้องจ้างรถคือเราก็แค่เก็บกระเป๋ามีอะไรอะไรก็ขนขึ้นรถแล้วก็พาลูกขึ้นรถแล้วก็กลับไปบ้านลาดมันสะดวกมากเลยนะแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยมันสะดวกจริงเหรอเราจะกลับจริงๆเหรอแล้วก็มาตั้งใจตัวเองว่าเอ๊ะถ้าเรากลับนะมันก็ดีใจว่ามันได้ดั่งใจมันกลับไปอยู่ที่มันชอบแล้วถ้าเราอยู่ล่ะเราก็จะได้บำเพ็ญแล้ว ชั่งใจตัวเองเอ๊ะถ้าเรากลับไปนี่เราจะทุกข์กว่าอยู่นะเราอยู่เราก็ยังทุกข์อยู่แต่ถ้าเรากลับเราทุกข์กว่าทุกข์ตรงไหนทุกข์ตรงว่าเราอ่ะกลับไปเราจะไปอยู่ไปกินในสิ่งที่ พืชผักผลไม้ของคนที่มีศีลทำไว้ให้เรากินแล้วเราก็มีแต่กินแต่ใช้อันนั้นเป็นกุศลเก่าของเราเราไปกินไปใช้แล้วมันก็หมดไปเรื่อยๆแล้วถ้าเราไม่สร้างกุศลใหม่แล้วกุศลเก่าเราหมดแล้วสักวันหนึ่งกุศลเก่าหมดวิบากก็เข้าเราอาจจะป่วยตายอาจจะไม่มีเวลาทำกุศลก็ได้แต่เราอยู่ส่วนสี่ไม่ใช่ว่าเราจะมุ่งมาทำแต่กสิกรรมอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าเราจะมุ่งทำแต่กุศลอย่างเดียวแต่ในระหว่างที่เรามาอยู่สวนสีมันมีอะไรที่มันขัดใจให้เราไม่ได้ดังใจหลายอย่างเลยแม้แต่การทำกสิกรรมการอยู่ในครัวอะไรต่างๆเราได้เห็นกิเลสเยอะมากเราได้ล้างกิเลสถึงว่าเราล้างแต่ละตัวมันไม่หมดแต่มันก็เบาลงเรื่อยๆอะค่ะ และเราก็คิดว่า เราตัดสินใจอยู่สวนสีดีกว่ากิเลสอยากกลับก็กลับไปเอง <laughs> เพราะว่า อยู่สวนสีอะมันเราจะได้มีโอกาสได้ขัดเกลา ตนเองอะค่ะ ได้ขัดเกลาสิ่งที่เราไม่ได้ดังใจแล้วเราจะได้เห็นกิเลสแล้วเรา จะได้ล้างกิเลสอย่างนี้ค่ะแล้วก็ อาจารย์ก็ตอน บางวันตอนเช้าอาจารย์ก็มักจะโทรหาครูบ่าวแล้วก็พวกเราก็ได้ส่งกันบ้านกับอาจารย์นะคะ แล้วอาจารย์ก็เคยฝากบอก ฝากธรรมะไว้กับพวกเราค่ะแล้วก็หนูก็มีประเด็นที่หนูจับได้อาจารย์บอกว่า ถ้าเราจะขัดเกลากิเลสตัวเองอ่ะมันจะลำบากมันจะยากตอนแรกแต่ที่หลังมันจะง่ายแต่ถ้าเราตามใจกิเลสตัวเองนี่มันจะง่ายตอนแรกแต่ว่าจะยากที่หลังแล้วเราก็เลยคิดว่าใช่ตอนนี้นี่เรากำลังขัดเกลาตัวเองเราไม่อยากอยู่ส่วนสี่แต่เราเอาตัวเองไปอยู่ส่วนสี่มันยากมากเลยจนเอาน้ำตามันแลกอะค่ะแต่ว่ามันอาจถ้าเราผ่านจุดนี้ไปมันอาจจะดีภายหลังเหมือนที่เราเคยทำกิเลสตัวอื่นนะคะ แล้วก็เราก็ยังมีกำลังใจตรงนี้ค่ะก็เลยทำต่อค่ะ แล้วกิเลสมันก็ลดลงเรื่อยๆแหละเราก็เริ่มอยากอยู่ส่วนสี่บ้างแต่มันก็ยังอยากกลับอยู่นะ แต่พอวันที่20ค่ะ พี่นัทกับพี่นิดก็มาอีกค่ะ <laughs> เรา พี่นัทกับพี่นิดก็จะขี่รถจากส่วนสี่วันที่21จะกลับไปบ้านลาดอะค่ะตอนนั้นเรามาตรวจใจตัวเองว่าเรายังอยากกลับไหม และกิเลสมันก็ ไม่อยากกลับแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังมาเสี่ยมค่ะขนาดไม่อยากกลับมันยังบอกว่าเราอ่ะมีโอกาส2รอบเลยนะรถพี่พลครั้งหนึ่งกลับไปบ้านลาดแล้วก็มีรถพี่นัทกับพี่นิดอีก ครั้งที่2จะกลับไปบ้านลาดสะดวกมากเลยถ้าเราช้านะรอบหน้าถ้าเราอยากกลับจริงๆเราอาจจะไม่มีรถกลับก็ได้นะ มันน่าจะกลับได้แล้วนะ <laughs> กิเลสมันบอกว่าอย่างนี้ค่ะและหนูก็เลยบอกกิเลสมันไปว่า มันสะดวกก็จริงแต่ว่าเวลานี้มันยังไม่ใช่เวลาที่กลับถ้าเรากลับตอนนี้อ่ะเราจะทุกข์หนักกว่าเดิม เพราะว่าทำไมต้องทุกข์หนัก มันจะทุกข์หนักตรงที่ว่า ถ้าสักวันหนึ่งเราป่วยติดเตียงหนูขอยกตัวอย่างว่าอย่างเหมือนกับ ขออภัยค่ะอย่างน้องใจสู้ลูกอาชเนยค่ะป่วยแบบ ทำอะไรไม่ได้แม้แต่พูดไม่ได้ถ้าเราป่วยถึงขนาดนั้นนี่เราอยากทำอะไรเราก็ไม่ได้ทำ เราอยากทำกุศลก็ไม่ได้ทำแม้แต่จะพูดก็ยังไม่ได้แล้วตอนนั้นเราจะเสียใจมากเลยตอนนี้เราเดินได้เรายังหายใจได้แล้วเรายังมีแรงทำอะไร ที่เราสามารถจะทำได้เราก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนเก่งแล้วว่าเป็นคนขยันนะแต่ว่าเราก็พอช่วยอะไรได้บ้างอย่างนี้ตามความสามารถของเองเราควรจะทำเราควรจะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราจะหลบๆเลี่ยงๆไปอยู่บ้านลาดมันไม่ใช่ถ้าทำแบบนั้นนี่ มันจะได้ดังใจเราตอนนี้และมันจะไปทุกข์ภายหลังเพราะว่าเราตามใจตามกิเลสตัวเองแล้วตอนนี้ ในขณะที่เราอยู่ตรงนี้กิเลสมันโผล่มาหลายตัวเลยเราก็จัดการมันไปแต่ละตัวไม่ใช่ว่าเราเก่งนะแล้วก็เราไม่ได้จัดการไปทีเดียวเราขัดมันทุกวันทุกวันเพราะว่าเรามีองค์ประกอบของหมู่มิตรดีมีครูเอาภาระแล้วก็อปริหากันทุกวันค่ะอปริหายธรรมกันทุกวันแล้วก็ส่งกันบ้านทุกวันและระหว่างที่เราไปทำกสิกรรมอยู่ที่แปลงนาต่างๆเราก็ได้คุยสภาวะธรรมมีกิเลสตัวไหนรีบส่งรีบส่งรีบส่งแล้วกิเลสเรามันก็เลยบางเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วตอนนี้เราก็เลยอยู่โซนซีแบบเบิกบานค่ะแล้วก็เราก็ไม่ได้คิดอยากจะกลับไปบ้านลาดแล้วตอนนี้ก็มีข่าวพี่เตือนบอกว่า พี่นิดกับพี่นัทจะมาอีกวันที่25จะเอารถมาส่งที่นี่แล้วก็จะกลับจะเอารถกลับไปเอารถอีกคันนึงกลับไปแล้วก็มาตรวจใจตัวเอง เราก็ไม่ได้อยากกลับแล้วนะและเราก็จะยังไม่กลับด้วย แต่ว่ามันมีตรงที่ว่าเวลาที่เราเจอภาษาที่ไม่ได้ดังใจกิเลสมันบอกมักจะบอกว่า หนีเถอะหนีไปไหนก็ได้ไม่ต้องบรรลาดก็ได้ข้ามไปสวรรณเขตก็ได้มันบอกอย่างเงี้ยค่ะครูประมาณนี้ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ อนุโมทนากับ นาดีนะคะโอ้ได้โจทย์เยอะโจทย์ที่ดีแล้วก็เราได้เลือก
ค่ะ
ที่จริงเรามีสิทธิ์เลือกนะคะว่าเลือกจะทำสิ่งไหนที่มันเป็นประโยชน์สูงสุดแล้วเราก็ได้มองพิจารณาที่ประโยชน์ บางทีมันเลือกได้ทั้งเลือกตามกิเลสก็ได้เลือกตามพุทธะก็ได้แบบที่เด็กๆเขาส่งการบ้านกันแล้วก็ ถามว่าผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยความคิดเรื่อง อยากกลับ หรืออยากไปจากที่นี่เนี่ย แม่นาดีประเมินว่าระหว่างเรากับเด็กเนี่ยอันไหนมันมี ใครมีมากกว่ากันคะ
ค่ะครูคือ
เด็กๆก็มีความคิดไหมคะความคิดแบบนี้ไหมคะ
ค่ะเด็กๆก็ถามเด็กค่ะตอนนั้นน่ะวันที่พี่น้องกลับอ่ะถามเด็กๆน้องปุ้ยว่าน้องปุ้ยอยู่ไหนก็ได้ถ้ามีแม่แต่น้องถนอมบอกว่าหนูไม่อยากอยู่ที่นี่ยุงมันเยอะเกินเวลาซักผ้ายุงมันมาหลุมแล้วหนูก็เลยบอกถนอมว่าถ้าหนูมีปัญหาแค่เรื่องซักผ้าเรื่องซักผ้าที่นี่เราจะรับแม่จะรับผิดชอบเองแต่ถ้าเรากลับไปบ้านลาดหรือว่าไปอยู่ที่อื่นหนูต้องซักเหมือนเดิมและนอกจากเรื่องซักผ้าแล้วกิจกรรมการงานอื่นๆหนูต้องทำตามหมู่แล้วน้องเขารับเพราะว่าเขา ก็ชอบที่นี่แต่ว่าเขาไม่ชอบยุงมารุมเวลายุงกัดเท่านั้นแล้วก็บอกเด็กว่าตอนนี้เรายังกลับไม่ได้เราต้องช่วยงานครูบ่าวเราต้องช่วย ลุงหมอเพราะว่าลุงหมอต้องไปรับภารกิจไปทำการเมืองแล้วเราทำการเมืองไม่ได้เราช่วยตรงนี้ได้เราก็ควรที่จะช่วยเท่าที่เรามีกำลังอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะครู
อืมค่ะ ค่ะ ดูความคิด เด็กเขาก็จะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเท่าผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ใช่
ผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่นี่คิดเยอะกว่าเขาแต่ว่านั่นก็คือประโยชน์ของเรานะเราเจอแล้วเราก็ได้ล้างแล้วเราก็ได้สู้ แล้วเราก็ได้เลือก อ่ะ60-40เราก็ชั่งน้ำหนักได้เนาะเอาเลือกฝั่ง60อย่างเงี้ยอ่า เทียบได้นะมันเป็นประโยชน์สูงสุดเลยดีกว่าอยู่ในที่ที่อะไรก็สมบูรณ์แต่ว่านั่นก็คือกุศลเก่าเนาะ กุศลเก่าที่เราจะได้รับใช่ไหมคะที่
ค่ะ ใช่
นาดีพูดก็ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยดีกว่าณเวลาหนึ่งแล้วเราได้ทำสิ่งนี้ค่ะได้ล้างกิเลสนี่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กับชีวิตเรานะคะ ค่ะได้ข่าวเหมือนกันแล้วลึกถึงอยู่ว่าน้ำตานองหน้าแต่ว่าไม่มีโอกาสได้คุย
ค่ะ
มีการส่งกันบ้านนี่แหละเป็นโอกาสดีที่ได้คุยตอนนี้มี
ค่ะครู
รอยยิ้มเบิกบานแล้วนะคะค่ะ
ค่ะครูคือ
ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะหนูมาอยู่ที่นี่หนูก็ไม่ได้ว่าจะ มาทำกสิกรรมแบบซื่อบื้อซื่อบื้ออย่างเดียวมันมีกิเลสเยอะค่ะหนูก็มีโอกาสได้ล้างกิเลสหลายตัวเลยค่ะครูแล้วก็สิ่งที่ทำให้หนูกลับไม่ได้ก็คือ หนูไม่กล้าที่จะไปกินไปใช้กุศลเก่าของตัวเองจนมันหมดแล้วเราไม่สร้างเพิ่มอะค่ะแล้วไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะลูกเราด้วยนะแล้วลูกเราถ้าไปอยู่บ้านลาดมันมีอะไรที่ได้ดั่งใจทุกอย่างลูกเราก็จะกิเลสโตแต่อยู่ที่นี่อ่ะถ้าเราเจริญลูกก็เราก็ได้ขัดเกลาตัวเองได้เจริญตามด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กิเลสมันก็มาเชื่อมมากเลยจนน้ำตานองหน้ามันบอกว่าเพื่อนก็กลับได้เราก็มีสิทธิ์เก็บกระเป๋ากลับได้นะรถมีตั้งหลายคันแล้วก็มีตั้งหลายรอบอีกแล้วรถที่กลับหลายรอบมันเป็นการเช็คหนูค่ะว่าครั้งที่หนึ่งมันอยากกลับและครั้งที่สองมันก็ยังอยากกลับแต่ครั้งที่สามมันไม่อยากกลับแล้วแต่ถ้าไม่มีรถที่กลับจากสวนเสียเราก็ไม่แน่ใจว่าเราทำได้จริงหรือเปล่าถ้ามีรถ
<chuckles> อืม อืม
ออกจากสวนสีเรายังอยากกลับอยู่ที่นี่ไหมอย่างนี้ค่ะแต่มันเช็คเรื่อยๆค่ะเราตอนนี้เรามั่นใจตัวเองแล้วว่าเราชอบที่จะเราชอบสวนสีแล้วเพราะว่าบรรยากาศมันคล้ายกับบ้านเราเลยแต่ว่าต่างตรงที่ว่ายุงมันเยอะกว่ามันมีผ้ามันมีป่าไม้มันมีอะไรที่เราชอบแบบเราเป็นเด็กชาวดอยเราชอบป่าแบบนี้ค่ะ
อืม
แต่
ค่ะ
ในนั้นอ่ะมันก็มีความไม่ได้ดังใจ ยังมีหลายอย่างอยู่หนูจะต้องได้ล้างและหนูจะต้องพาเด็กอยู่ที่นี่เพื่อขัดเกลาตัวเองก่อนค่ะครู ยังยินดีอยู่ค่ะประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะค่ะ
ค่ะสาธุ
อ่า ค่ะเชิญคุณรู้บ่าวค่ะเชิญค่ะ
อ้าวกราบสวัสดีท่านอาจารย์หมอเขียวครับส่วนทางพี่น้องและก็นักเรียนวิชชารามทั้งเล็กใหญ่กลางโตทุกท่านได้ยินเสียงหรือเปล่าเนาะ
ได้ยินค่ะครู
ค่ะชัดเจนค่ะ
ผมคิดอย่างนี้นะว่า พระพุทธเจ้าพ่อหลวงพ่อครูอาจารย์หมอเขียวหมู่มิตรอีกหลายท่านหนักกว่าเรา
เพื่อนเขามา
สิ่งที่เราทำนะมันยังไม่หนักเท่าท่าน ดังนั้นทุกวันพยายามภาคเพียรและก็เพียร
สิ่งที่สำคัญก็มีพระโพธิสัตว์หมู่มิตรดีเนี่ย ตัวจริงเสียงจริงไม่ใช่สมบัติ
เหมาะสิ่งที่สำคัญเรามีก็เป็นตัวจริงเสียงจริง แล้วก็พลังจิต ทำให้แต่ละชีวิตได้เติมเต็มพลังของความพ้นทุกข์ซึ่งกันและกันต่างหากที่คือตัวจริงดังนั้นเสียงจริงของพวกเราที่จะทำทั้งนามธรรมรูปธรรมไปด้วยกันก็รู้สึกว่ามันเป็นความก้าวหน้าทุกวันสิ่งที่เราจะทำต่อไปคือทำที่เราทำมาแล้วเรากำลังทำอยู่และเราจะทำต่อไปให้ดียิ่งขึ้นก็ขอบคุณทุกท่านที่จะเป็นเติมเต็มซึ่งกันและกัน ผมก็กำลังฝึกฝนเหมือนกันนะก็ส่งกันบ้านเท่านี้ก่อน เห็นมีพี่น้องยกมือหลายท่าน ประมาณนี้ขอบคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณครูค่ะสาธุค่ะ
แล้ว
อนุโมทนาค่ะตอนนี้มีพี่ป้อมจะมาเติมเต็มค่ะเชิญพี่ป้อมค่ะ
อ้าว อ่ะเจริญธรรมครับ
ค่ะ
เบาเจริญธรรมอ่ะเจริญธรรมนักเรียนวิชารามทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กเหมือนกันเนาะ
กราบ ค่ะ
เพราะฟังมาตลอดเลยก็จะฝากนิดนึงว่าอย่างที่บ่าวพูดอะนะ ข้างนอกเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ง่ายอย่างผมจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งว่า ต้องอนุโมทนากับทุกคนที่ใช้ร่างกายของเราทำกุศล แล้วก็ภาคเพียรในทำกุศล เพราะว่าข้างหลังอย่างเห็นไหมครับว่าเรือดำน้ำที่ล่าสุดมาเนี่ยใช้ร่างกายเราอยากไปแค่เห็นแค่ ซากปรักหักพังของเรือ ต้องเราไม่ต้องทำให้เราต้องเสียเวลากับทำวิบากร้ายมันไล่ล่า แล้วก็เสียชีวิตไปโดยที่ไม่ได้เอาร่างกายไปทำกุศลได้มากเลย นี่คือคนที่เขาไม่รู้ความจริงว่า วิบากมันกำลังไล่ล่าชีวิตเราอยู่การที่จะใช้ร่างกายของเราเป็นประโยชน์สูงสุดก็คือการทำกุศล และสิ่งที่ทำกุศลได้สูงสุดคือเราต้องพึ่งตนด้วยการที่เราจะต้องทำความดีสละลดละเลิกกิเลสของเราเนาะเหมือนพระเจ้าตรัสไว้ว่า พระเจ้าบอกว่ามีผู้นำพาลดกิเลสผู้ใดนำพาเราลดกิเลสได้หรือว่าเราลดกิเลสได้มากเท่าไหร่เราจะพาคนอื่นได้ลดกิเลสได้มากเท่านั้นแต่จริงๆแล้วมันมีความลึกซึ้งอยู่อย่างหนึ่งว่า พระเจ้าบอกว่า ไม่ยังบุคคลอื่นให้พ้นไปได้ยากนั่นก็คือว่าบุคคลนั้นน่ะถึง จะมีคนนำพาลดกิเลสแล้วแล้วพาลดกิเลสได้ด้วย แต่บุคคลที่ข้ามพ้นได้ยากนั้นไม่บากบั่น เพราะว่ากิเลสเนี่ยมันข้ามได้ยากมากแล้วมันลำบากมากถ้าทุกคนที่ผู้ปฏิบัติไม่สัมมาปฏิบัติหรือปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องถูกตรง มันก็จะยิ่งยากเพราะว่า มันจะ พระเจ้าตรัสไว้ว่าบุคคลนั้นจะต้องบากบั่นแล้วก็ทุ่ม เต็มที่เพียรให้เต็มที่ แล้วที่อีกอย่างหนึ่งคือ พุทธเจ้าไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนบริสุทธิ์ได้หรือไม่บริสุทธิ์ได้ ความบริสุทธิ์ที่มันจะเกิดขึ้นที่ยังไม่ข้ามพ้นไปไม่ได้ก็คือทุกคนยังไม่ได้ทำ และยังทำมันไม่สุด ดังนั้นพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเราก็แค่ชี้ทางให้ ส่วนการเดินทางก็คือคนที่ต้องมีสัมมาปฏิบัติ
ไป
ทั้ง
ในห้องคุณ
ต้องทุ่มเท แล้วก็ต้องทำความบริสุทธิ์ตัวเองให้ถึงพร้อมตรงนั้นละต่างหากล่ะ เราก็จะใช้ร่างกายของเราเต็มที่เนาะ เราก็เห็นความเจริญของเราหลายๆอย่างในสิ่งที่เราทำอยู่นะก็อนุโมทนาว่าทุกคนก็มันจะกระท่อนกระแท่นแรกๆอย่างที่นาดีบอก แต่เราแค่เราบากบั่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะสังเกตได้เราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงว่าเราจะเข้าใจได้ว่า ยิ่งคนมากเท่าไหร่ความหลากหลายมากเท่านั้นข้อบกพร่องหรือว่าความผิดพลาดต้องเยอะมากเท่านั้นแต่โอกาสเหล่านั้นแหละมันจะทำให้เราเนี่ยลดความโทสะลดความไม่ได้ดั่งใจเราเนี่ยให้เราเจริญได้อยู่กับหมู่กลุ่มได้ดีมากเท่านั้นถ้าเราทำอย่างนี้ได้ ความเจริญของเรามันก็ไปได้เข้าที่เราเห็นว่าเราก็อยู่กันไปสุดท้ายเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรดีไปกว่า ที่เราทำอยู่แม้กระทั่งพี่น้องเนี่ยผมจะเล่าอีกสักนิดนึงว่าพี่น้องเดินทางมาข้างนอกเนี่ยอาหารการกินเนี่ย เขาบอกเลยว่ามันไม่ได้อยู่กันง่ายอาหารการกินที่เขาต้องไปกินแวะร้านนู้นร้านเนี้ยเหมือนกับ มันเหมือนกับเคยสุขสมนะ แต่พอมาเจอผิวหนังตัวเองเนี่ยปะทุเป็นน้ำเหลืองน้ำหนอง เห็นกันเยอะแยะเลยนะกระทั่งพี่ทีมชายที่มาเจอที่นี่ก็เหมือนกันมาเล่าให้ผมฟังเมื่อวานนี้เหมือนกัน ก็จะเห็นเลยว่าอาหารการกินข้างนอกไม่ได้สุข ไม่ได้เป็นจริงแล้วท่านก็พยายามมาลดละเลิกในส่วนนี้แหละ ก็ฝากไว้ว่าเรากำลังอยู่ในสถานที่ที่เราบำเพ็ญได้บุญสูงสุดคือชำระบาปตัวเอง การขัดเกลาตัวเองแล้วก็ได้กุศลสูงสุดคือทำเพื่อผู้อื่นเป็นลำดับเพราะว่าการเพ่งโทษอริยะถ้าเราเข้าใจจริงๆแล้วส่วนดีและไม่ดีมันดำเนินอยู่ ถ้าเรามีความศรัทธาในส่วนดีเขามากนั่นแหละคือเรากำลังศรัทธาในส่วนที่เป็นอริยะของเขา แต่ถ้าเรามีความรู้สึกชังในส่วนที่ไม่ดีเขามาก นั่นแหละเรากำลังเพ่งโทษ เพราะว่าพระพุทธเจ้าก็ตรัสแล้วพระนางพ่อครูบอกว่าส่วนที่เขาไม่รู้ มันก็ย่อมไม่เขาย่อมได้รู้ในส่วนที่ถูกแต่ถ้าคุณรู้ว่าสิ่งที่เราถูก คุณก็ควรจะบอกในส่วนที่เขาผิด เพราะเขาได้ทำในสิ่งที่ถูกมันไม่ใช่ไปชังเขาแต่ทำในสิ่งที่ถูกเพราะเราจะได้เขาก็ถูกเราก็ถูก ถูกที่สุดคือเราไม่มีความอาฆาตพยาบาทหรือชิงชังกับคนที่เขาด้อยโอกาสหรือพลาดไปนะ เราก็จะไปรับความผาสุกได้ก็ฝากไว้ว่า คนที่พลาดหรือคนที่พร่องหรือคนที่ทำไม่ถูก หรือคนที่ผิดศีลไม่ใช่คนที่ไม่ดีพุทธเจ้าเทวทัตก็ทำผิดศีลมามีเทวะเยอะแยะมากมายแต่ พุทธเจ้าก็รักเหมือนลูกได้เพราะท่านรู้ เพราะนั้นสิ่งที่เราทำก็เราก็ต้องรู้ด้วยว่า มันเกิดขึ้นเพราะหนึ่งในกรรมของเราสองคือกรรมที่เราต้อง ให้อภัยกันให้โอกาสกันและให้กำลังใจกันเนาะ แต่สิ่งนี้ก็ฝากไว้ แล้วเราจะได้นำพาไปสู่ทางที่สัมมาปฏิบัติอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ด้วยความแรงกายของเราด้วยความภาคเพียรของเราเนาะเราก็ดันวิบากร้ายได้มากทำสิ่งดีได้มากนะทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นอ่ะเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนวิชารามกับทุกท่านที่สู่สวนสี่ด้วยเบาด้วย ดูแลตัวเองดีๆครับสาธุ
ค่ะกราบขอบพระคุณครูป้อมค่ะสาธุค่ะ
แจ้งก็ได้ เหลือ 2 นาที
ค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกป้อมนะคะ มาเติมเต็มเมื่อเช้านี้ คุณลูกป้อมก็เอา จากมือถือมาอ่านบทนี้ อ่านพระสูตรนี้ให้พี่นิดหน่อยฟังด้วยนะคะ ที่เล่าให้พี่น้องฟังนี่แหละค่ะ ตกลงก็คือบากบั่นด้วยตัวเรานะคะ <laughs> บากบั่นด้วยตัวเรานี่แหละ ท่านเป็นเพียงผู้ชี้ทางเท่านั้น ส่วนการเดินทางเป็นเรื่องของเรานะคะ และก็สิ่งที่พี่น้องทางสวนสีมา รวมพลังแบ่งปันในวันนี้นะคะ ก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่ได้ร่วมฟังนะคะ เนี่ยพี่หมอกันดาก็บอกว่าในแชทนะคะ บอกว่าอนุโมทนากับ นาดีค่ะ เป็นเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ดีค่ะนะคะ แล้วก็คุณครูดารุณีนะคะ ก็บอกว่าฟังพี่ฟังน้องฟังครูรุพ้นทุกข์ไปหลายเรื่องค่ะ สาธุค่ะ นี่พี่น้องเราก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ จากการได้ฟังเรื่องราวที่พวกเรามาแบ่งปันนะคะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นพี่น้องทางบ้านนะคะ ท่านแรกนะคะ คุณครูดารุณีเชิญค่ะ ต่อด้วยกัลยานะคะ แล้วก็พี่หมูยโสธรนะคะ